สวัสดีค่ะคุณยายจ้าสวัสดีจ้า แม่ควานก็ไม่ทราบชื่อนะแม่ควานอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกจ้า สวัสดีจ้าคุณลูกจ้าสวัสดีจ้า คุณยายควานอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกจ้า คุณยายเลี้ยงช้างคน เดียวเหรอคะไม่จ้าเลี้ยงสองคนตาจ้า คุณตาแกไม่ค่อยสบายแกนอนอยู่บ้านจ้า สวัสดีจ้าคุณยายอุ่นเมฆ สวัสดีจ้า คุณยายเลี้ยงช้างสองคนตา แต่พ่อควานที่ช่วยเลี้ยงก็เสียชีวิตได้ที่แล้วไปแล้วนะคะลูกจ๋า ได้3 เดือนกว่าแล้วนะคะ ก็มาเสียชีวิตเป็นโรคไตจ้าก็อยู่แค่ ครอบครัวคุณยายอยู่3 คนนะคะมีหลานคนหนึ่ง กับคุณตาคุณยายคุณตาคุณยายก็แก่แล้วนะคะคุณลูกจ๋า ก็มีแต่ตากับคุณยายเลี้ยงดูนะคะไปทำงานไม่ได้เพราะว่าแก่แล้วไปไม่ได้จ้า คุณตาก็แขนขาไม่ค่อยจะดี ตา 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 ตาเฮ็ดหยัง ตาเฮ็ดหยัง ตาก็มาพี่สวัสดีแม่ FC แม่เป็นหยัง แต่ว่าตาเลี้ยงยายเลี้ยงช้างคนเดียวบ่ จ้าขอบคุณจ้าเดี๋ยวคุณตามาสวัสดีนะคะ เอาคุณตาไม่ได้ใส่เสื้อ เดี๋ยวคุณตาไปใส่เสื้อก่อนจ้า รับชมคุณตาก่อนนะคะอย่าเพิ่งเดินผ่านนะคะคุณลูกจ้า เดี๋ยวตาควานเอาหญ้าให้ช้างกินก่อนค่ะ
นะสวัสดีบ่
<laughs> เดี๋ยวนี่สวัสดีมาสวัสดีตรงนี้ นี่คุณตา คุณตายืนอยู่สวัสดีไม่เห็นตาเลยขยับไปอีก
สวัสดีครับ
เออ ขยับไปอีกน่ะ นั่น <laughs> ฮะ
สวัสดีบ่
สวัสดีให้คุณตาสวัสดี
ครับ
<laughs> โอ้ย มา <laughs> คุณตานุ่งผ้าถลุงนะคะ <laughs> คุณตานุ่งผ้าถลุงไม่ได้นุ่งกางเกงจ้า <laughs> จ้าสวัสดีจ้าตาก็สวัสดีสวัสดีแล้ว
สวัสดีครับ
อยู่เลี้ยงกันแค่สองคนแค่นี้แหละค่ะคุณลูกจ้า พ่อควานที่เป็นหนุ่มๆก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะก็ไม่มีใครจะช่วยดูแล จ้าขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรจ้า
เป็นไรอย่าง
ใช่จริง จะรบกวนคุณตาคุณยายไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรจ้า สวัสดีจ้าคุณยายสมใจนะคะ คุณยายสมใจยังไม่เปิดร้านเลยจ้า เอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะคุณลูกจ๋า จ้าไม่เป็นไรจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณลูกจ๋าที่เมตตามาขยับตะกร้าให้จ้า ขอให้ลูกจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะอย่าเก็บไข้ได้ป่วยนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายขาดมือนะคะ ครอบครัวของลูกก็จงมีแต่ความสุขทุกๆท่านจ้า ลูกมีธุรกิจการงานอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณยายควานก็ขอขอบพระคุณลูกใจบุญมากๆจ้าสาธุบุญด้วยนะคะ ที่เมตตาเข้ามาพูดคุยทักทายนะคะคุณยายควานก็ดีใจมากๆเลยนะคะคุณลูกจ๋าขอบพระคุณมากๆจ้า สวัสดีจ้าขอบพระคุณลูกใจบุญนะคะที่เมตตามา ขยับตะกร้าให้จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สองตะกร้านะคะ คุณยายควานก็ดีใจมากๆเลยนะคะคุณลูกจ๋าที่ลูกมีน้ำใจอันสุดซึ้ง ช่วยเหลือเผื่อแผ่เมตตา คุณยายกำไรนะคะคุณยายควานก็ดีใจมากๆจ้าขอบพระคุณนะคะ อุ้ย สวัสดีจ้าลูกเจี๊ยบจ้าสวัสดีจ้า โอ้ยแม่ควาน คุณยายควานไปเก็บขี้ช้างอยู่ <laughs> ใช่จ้าขอบพระคุณนะคะคุณลูกจ้าโอ้ยคุณลูกปิดร้านให้จ้าวันนี้ขอบพระคุณลูกนะคะ ที่เมตตาปิดร้านให้นะคะคุณลูกจ้า ขอขอบพระคุณมากๆจ้าขอให้ลูกจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โอ้ยแม่ควานก็พูดมากก็เหนื่อย เดี๋ยวทำการป้อนให้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆจ้า โอ้ดีใจจังเลย ลูกสาวคนสวยมา เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ก่อน สวัสดีจ้าน้ำฝนเสียงหวานนะคะเมตตาน้ำฝนเสียงหวานด้วยนะคะ <laughs> ขอบพระคุณลูกใจบุญมากๆจ้าที่มีน้ำใจอันงดงามนะคะคุณลูกจ้าเมตตาป้อนผลไม้ให้คุณยายกำไรทุกวันนะคะที่ช่วยเหลือ เมตตาแบ่งปันให้ครอบครัวคุณยายกำไรนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะคุณลูกจ๋าขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเก็บไข้ได้ป่วยขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีจ้าสีดอบุญชูนะคะเมตตาสีดอบุญชูด้วยนะคะ ครอบครัวของลูกก็มีแต่ความสุขทุกๆท่านนะคะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้คุณพระจงรักษาเทวดาคุ้มครองลูกนะคะ ทั้งครอบครัวลูกนะคะ อย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนอย่าป่วยนะคะ คุณลูกจ้าลูกร่ำรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า